กลับมาในช่วงที่2ครับเรายังต่อเนื่องในเรื่องของความเคลื่อนไหวของการเตรียมการแข่งขันกีฬาซีเกมโดยเฉพาะเมื่อวันนี้เมื่อวานก็มีข่าวมาว่าทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันเปิดให้ผู้ที่สนใจนะครับลงทะเบียนเพื่อที่จะรับบัตรเข้าชมฟรีนะครับทั้งพิธีเปิดการแข่งขันแล้วก็ชมการแข่งขันฟุตบอลด้วยแล้วก็ให้เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยซึ่งคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมเนี่ยก็ได้กำหนดมาว่าเปิดโอกาสให้ประชาชนแล้วก็แฟนๆชาวไทยที่สนใจอยากเข้าไปเชียร์นักกีฬาไทยแบบใกล้ชิดติดขอบสนามโดยสามารถจองบัตรผ่านระบบออนไลน์ได้ง่ายด้วยขั้นตอนไม่กี่ขั้นตอนแล้วให้ลงในวันนี้โดยเขาบอกว่าขั้นตอนที่1เนี่ยเป็นการเพิ่มเพื่อนไลน์ซีเกมแล้วก็ลงทะเบียนจากนั้นก็ทำการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการจองบัตรเข้าชมในรายการที่ต้องการขั้นตอนที่2เป็นการเลือกรายการที่ต้องการเข้าชมเลือกวันที่อยากเข้าชมพร้อมเลือกประเภทกีฬารายการแข่งขันและก็สนามแข่งขันระบบจะโชว์ตัวเลือกทั้งหมดให้เลือกอย่างครบถ้วนขั้นตอนที่3คือเลือกโซนที่นั่งเมื่อเลือกประเภทการแข่งขันแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการเลือกโซนที่นั่งแบบแผนผังสนามจากนั้นก็กดยืนยันเพื่อจองตำแหน่งที่ต้องการขั้นตอนที่4คือกรอกข้อมูลส่วนตัวการกรอกข้อมูลส่วนตัวนี่เช่นชื่อนามสกุลเบอร์ติดต่อหรือข้อมูลอื่นๆที่ระบบต้องการก่อนยืนยันเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายและขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่5จองสำเร็จแล้วพร้อมกับ QR code เมื่อจองสำเร็จระบบจะแสดงหน้าจอว่าจองสำเร็จและออก QR code สำหรับผู้ที่ใช้บัตรเข้าชมสามารถดูได้ทันทีหรือบัตรบันทึกในวันแข่งขันโดยสิทธิ์ในการจองสูงสุดคือ2ที่นั่งต่อการลง1ทะเบียน1ครั้งเท่านั้นซึ่งจะต้องเป็นหมายเลขประจำตัวจากบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตตามจำนวนที่นั่งหรือหากจองที่นั่งก็จะต้องใช้2หมายเลขทั้งนี้เมื่อถึงวันที่เข้าไปชมการแข่งขันที่สนามก็จะต้องยืนยันตัวตนกับเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าสนามด้วยการแสดงบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตให้ตรงกับหมายเลขที่ใช้ลงทะเบียนหากไม่ตรงก็จะไม่ได้เข้าสนามขณะที่การจองสำหรับเยาวชนหรือผู้ที่สูงอายุนั้นหมายเลขบัตรประชาชน13หลักของผู้ปกครองหรือผู้ดูแลสามารถจองให้สำหรับเยาวชนที่ยังไม่มีบัตรประชาชนหรือผู้สูงอายุได้1คนรวมไม่เกิน2ที่นั่งต้องแสดงความสัมพันธ์ที่หน้าประตูมิฉะนั้นจะถูกปฏิเสธเข้าชมซึ่งกรณีนี้อาจารย์พยาพัฒนพงศ์เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็บอกว่าเข้าไปจองแล้วฮะ มันล่มฮะมันไม่ทันฮะและโดยเฉพาะพิธีเปิดเนี่ย หลายคนอยากเข้าไปดูพิธีเปิดมาก
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของมหกรรมการแข่งขันกีฬาซีเกมก็ กดเพื่อจะได้บัตร2ใบไปคุณแม่กับคุณลูกนะครับก็
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
ไม่สามารถกดได้ล่มเสร็จปุ๊บก็เข้าไปบอกว่าเต็มแล้ว
ว้าย
ก็ไม่เป็นไรนะครับก็คงจะต้องคอยดูกันครับว่ามันจะเป็นอย่างไรและการแก้ไขระบบเนี่ยก็ต้องฝากทางการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือผู้ที่ดูแลเรื่องของระบบนะครับในการที่ลงทะเบียนนะครับเพราะว่า
ใจร้ายจัง
มันมีหลากหลายกีฬาแล้วก็ หลากหลายชนิดที่อาจจะต้องบอกว่ามี section หรือ factor นะครับ แต่ละช่วงเนี่ยว่าจะทำอย่างไรนะครับอย่างที่เขาบอกว่ามีวันเวลาอย่างชัดเจน
ใช่ครับ
นะครับ เมื่อถึงเวลาชัดเจนลงแล้วมันเต็มก็คือจะประกาศว่าเต็มเลยใช่ไหม
อืม
นะครับหรือว่ายังจองได้ไปเรื่อยๆนั่นก็คือเรื่องสำคัญนะครับ ในส่วนอีกหนึ่งข่าวซีเกมวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางไปให้กำลังใจนะครับทางท่านพลเอกดร.สุภมนัส พานพบนะครับกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับแล้วก็ประธานร่วมการติดตามการดำเนินการโครงการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติพร้อมคณะครับได้เดินทางไปเยี่ยมชมการเตรียมความพร้อมของนักกีฬาเทนนิสทีมชาติไทยก่อนเข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติสมาคมกีฬาเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ณเมืองทองธานีนะครับจังหวัดนนทบุรีโดยในโอกาสนี้ครับทางคุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมครับนายกสมาคมกีฬาเทนนิสแห่งประเทศไทยได้มอบหมายให้ทางคณะอำนวยการสมาคมร่วมกันให้การต้อนรับครับซึ่งนำโดยทางท่านพลเอกณรงค์ฤทธิ์อิสรันครับอุปนายกสมาคมคุณวิเชษฐ์ทีปกรนะครับอุปนายกสมาคมในฐานะผู้จัดการทีมซีเกมพร้อมกับคุณชัยธนุวรรณสุขเลขาธิการสมาคมและ6คณะกรรมการนะครับ โดยทางท่านนะครับก็ได้ให้โอวาทนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีทางโค้ชเบิ้มดร.ธนากรศรีชาพันธ์ผู้สอนทีมชายครับแล้วก็โค้ชเอ็กซ์นายพัชรพลคันสมาผู้สอนทีมหญิงนะครับพร้อมสตาฟโค้ชซีเกมครับลงพื้นที่ครับโดยทางท่านพลเอกดร.สุภมนัส พานพบครับบอกว่าครับการเดินทางมาครั้งนี้เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันกีฬาซีเกมที่จะเริ่มขึ้นโดยเป็นภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากทางท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติรวมถึงทางนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาที่มอบหมายทางท่านพลเอกดร.สุภมนัส พานพบครับลงพื้นที่พบปะนักกีฬาเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจช่วงโค้งสุดท้ายสำหรับนักกีฬาเทนนิสทีมชาติไทยชุดนี้ครับมีการ แบ่งออกเป็นนะครับทีมชาย5คนก็มีทางแม็กซิมัสพาราโจนนะครับกสิริสำเร็จ พวิทย์สอน หลักทรัพย์นะครับวิชยาตรงเจริญชัยกุลปัชญาอิสโลครับและนักกีฬาหญิง5คนมีทางมนัส ชยาสว่างแก้วลลนาธาราฤดีทศพรนาคหล่อพัชรินชีพชาเดชแล้วก็เพียงทานผลิตพืชอันหนึ่งครับสำหรับกีฬาเทนนิสครับในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งนี้นะครับ จะจัดการแข่งขันที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติก็เป็นสนามที่ทาง
ใช้แข่งใช้ซ้อมใช่ไหม
เทนนิสเนี่ยใช้ฝึกใช้ซ้อมใช้แข่งขันตลอดเวลาน่าจะได้เปรียบนะครับ
ใช่
จะโดยทำการแข่งขันในวันที่ 10 ถึง 19 ธันวาคมนะครับและโดยทางสมาคมเนี่ยตั้งเป้าไว้4เหรียญทองใช่ไหม
ใช่ โอ้ย
แล้วก็ได้ข่าวว่าทางท่านนายกสมาคมก็ใจดีด้วยนะเพราะว่าถึงแม้ทาง รัฐบาลจะให้เหรียญทอง 300,000 ครับแต่ทางคุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมท่านนายกสมาคมบอกว่าท่านได้เหรียญทองมาก็เอาไปคนละล้าน
ไม่น้อย ไม่ได้บัฟไม่ได้ข่มไม่ได้อะไร
เกทับ
อยากจะให้ลูกหลาน
ไม่แต่ว่าให้ทุกปีแกให้แบบนี้ทุกปี
ใช่ใช่ใช่เป็นคนที่มีน้ำใจดี
ก็คือให้เหรียญทอง1 ล้านแหละไม่ว่าคุณจะแข่ง
เออ
เอเชียนเกมไม่ว่าคุณจะไปแข่ง ซีเกมได้มาก็ให้เหรียญทองล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งนี่คือเหรียญละใช่ไหม
เหรียญละล้าน
โอ้โห
นะ
เนี่ยแหละอย่างเงี้ยเด็กๆรักตายเลย
นะครับก็อย่างนี้ก็เป็นการสร้างความตั้งใจก็ผมว่าเด็กตีตายนะครับเพราะว่า
ใช่ <laughs> ตีเทนนิสตายไม่ได้ตีนายก
มีทั้งหมดเนี่ย เทนนิสเนี่ย มีชิง7 เหรียญ
ใช่
แต่จริงอ่ะคืออยากได้7 เหรียญ7 เหรียญเลย
แต่ว่าอันนี้นี่คือ
ก็เกรงใจไว้อยู่
ไม่กดดันเด็ก
ไม่เลยข่าวว่าเกรงใจไว้อยู่เอาแค่4ก่อนเอา4ก่อน
ก็พูดอย่างนั้นแต่ว่าถามว่าเจ็ดได้เจ็ดเหรียญเอาไหมรีบเลย
รีบเลยอ่ะนะครับนี่ก็คือในช่วงของ Sport Tonight ในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาครับหมดแล้วครับผมจุ้ยชติ้งครับแล้วก็เพชรดำอนุชต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ